สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายขั้นตอนการทำขาหมูตุ๋นกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำสามเกลอที่เราโขลกทิ้งไว้ได้แก่รากผักชีพริกไทยเม็ดกระเทียมนำมาผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะ จากนั้น นำเห็ดหอมที่เราแช่ทิ้งไว้ใช่ไหมคะ เอาน้ำมันมาเทใส่หม้อค่ะ เติมลงไปค่ะ สักครึ่งหม้อค่ะ ซีอิ๊วดำ1ทัพพีค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ซีอิ๊วดำ1ทัพพี ซอสฝาเขียว3ทัพพีค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม3ทัพพีค่ะ ตามด้วยเกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดง1ทัพพีค่ะ น้ำปลา1ทัพพีค่ะ ตามด้วยชุดต้มตุ๋นค่ะ1ชุด ตามด้วยหัวไชเท้าค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำขาหมูที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ลงไปตุ๋นสักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขาหมูตุ๋นบายอลิสาค่ะ ขอบคุณค่ะ